ก็นิยามคำว่าแม่สำหรับผมนะครับ แม่ก็เหมือนเป็นฮีโร่คนหนึ่งนะครับ ที่ เวลาเราเดือดร้อนหรือว่าทุกข์ใจแม่ก็จะมาช่วยตลอดครับผมให้คำปรึกษาได้ตลอดครับ
ค่ะ แม่นะคะก็เป็นแบบอย่างเรื่องความอดทนสำหรับเอิญนะคะ หลายครั้งที่เอิญรู้สึกหมดหวังแล้วก็หมดความอดทนกับปัญหากับมนุษย์แล้วก็กับหลายสิ่งหลายอย่างเนาะแม่ก็จะคอยหนุนใจเอิญว่าให้อดทนนะวางใจในพระเจ้าให้มากๆเนี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่มีแม่คอยเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะแล้วก็สุด
แม่จะเป็นคนแรกที่ตื่นในตอนเช้า เพื่อเตรียมทำอาหารให้กับทุกๆคนในครอบครัว และแม่ก็จะเป็นคนที่นอนเป็นคนสุดท้าย เพื่อทำความสะอาดบ้านและรีดเสื้อผ้าให้กับพ่อ นอกเหนือจากนั้นแม่ยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการติดตามพระเจ้าและรักพระวจนะคำของพระองค์ แม่เป็นแหล่งกำลังใจที่ดี แม่เป็นแหล่งคำหนุนใจให้กับลูก ในยามที่ลูกท้อ ลูกมีปัญหา หมดกำลังใจ แม่ก็จะเปี่ยมไปด้วยถ้อยคำแห่งการหนุนใจ และปลอบประโลมลูกเสมอค่ะ
เมื่อครั้งฉันยังเป็นเด็กยังเล็กไร้เดียงสา ก็พบว่ามีคนหนึ่งคน อ่อนโยนเกินใครสัมผัสมอบรักที่มั่นคง และไม่เคยห่างไกล วันนี้ฉันเป็นผู้ใหญ่ได้เจออะไรที่งดงาม ได้พบกับความสุขใจ แต่ฉันไม่ลืมผู้หนึ่งซึ่งเป็นคนสำคัญ ฉันมีวันนี้เพราะคุณแม่
สวัสดีครับ รักแม่มากนะครับ ผมก็ขอโทษนะครับ ที่ผมทำผิดพลาดผิดพลั้งผิดอะไรทำผิดไปก็ต้องขออภัยแม่ด้วยนะครับ รักแม่นะครับ อืม
นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ขอพระเจ้าอวยพรแม่ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ทุกคนในคริสตจักรสายสัมพันธ์นะคะ ให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็พบ สันติสุขและความรักที่มาจากพระเจ้าในทุกๆวันนะคะ สุดท้ายก็สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะ ค่ะหนูนะคะก็ขอให้คุณแม่ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะค่ะแล้วอีกสิ่งอย่างนะคะที่หนูจะลืมไม่ได้เลยนะคะหนูก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะที่คอยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆค่ะแล้วก็คอยเสียสละให้กับลูกๆทุกสิ่งอย่างเลยนะคะค่ะหนูนะคะก็ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนพระคุณของคุณแม่นะคะ หนูก็ขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ทุกคนนะคะในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันค่ะ รักแม่นะคะ
ก็ในวันแม่ปีนี้ก็อยากจะบอกว่ารักแม่มากๆนะครับขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่นะครับผม
สวัสดีค่ะสุขสันต์วันแม่นะคะ วันแม่ปีนี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรให้แม่ๆทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรให้แม่ๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็อยู่เป็นพระพรให้กับลูกๆไปนานๆเลยนะคะ แล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้พระเจ้าปกป้องแล้วก็ดูแลแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องถึงความดีของแม่ครับ คือคืนก่อนนะผม บ่นให้แม่ฟัง แต่ว่าแม่ผมไม่ได้โกรธไม่ได้ด่าผมเลยนะครับ แม่ใจดีสินะเปล่าแม่หลับ <laughs> อ่ะอันต่อมา จะมีผู้หญิงคนไหนที่ยืนเคียงข้างผมเวลาที่ผมลำบาก ให้กำลังใจเหรอ เปล่ายืนดูผมตากผ้า รู้ไหมเวลาที่คุณท้อให้คุณนึกถึงคุณแม่ แม่ช่วยให้เราหายท้อเปล่าถ้าเราทนแม่ได้อย่างอื่นเราก็ทนได้ ล้อเล่นนะครับคุณแม่รักนะครับ รักเหมือนกันครับ รักนะครับ
ขอบคุณความรักความห่วงใยที่แม่มีให้กับลูกตลอดมานะคะ ก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรแม่ที่แม่จะมีร่างกายที่แข็งแรง อยู่กับลูกไปนานๆนะคะ
เจ้านะคะ แล้วก็ขอให้พระพรที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้เป็นของคุณแม่ทุกๆคนตลอดไปค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
รักแม่นะคะ ขอ ให้พระเจ้า ดูแลค่ะ หนูเอาให้ ของขวัญให้แม่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ